ช่วง The Agenda Insight
นาทีนะคะ พบกับ The Agenda Insight ช่วงนี้เป็นช่วงที่สามของรายการ The Agenda Today มองข่าวเล่าเรื่อง
ค่ะ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็อยู่กับเราอยู่ต่อเนื่องนะคะ
ก็อย่าง ค่ะ ก็อย่างที่คุณหมวยเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นะคะ ว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะ
ค่ะ อืม
ที่จะมาพูดคุยกับประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นนึงค่ะ
สำคัญเลย
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของเรือนจำนะ
ค่ะ ก็ที่ผ่านมาจะมีในเรื่องของก่อจลาจลที่บุรีรัมย์ด้วย
ใช่ ยิ่งใหญ่มากอันนั้น
ก็เพราะว่า
รุนแรงมาก
พี่น้องเรือนจำมีอาจจะมีความกังวลหรือเป็นข้ออ้างก็ไม่แน่ใจนะ
อ่า
ที่ที่ผ่านมามีการก่อจลาจลที่บุรีรัมย์อย่างรุนแรงเลย
จำนวนครั้งใหญ่
ก็มี
หลายหลายคน
อาจจะแบบ มีหลายคนกังวลว่าไม่ไม่กลัวว่าจะไม่ได้เจอญาติ
กังวล เขาบอกอย่างนี้ คุณหมวยเขาบอกว่าไอ้สาเหตุบางคนใช่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าญาติมาเยี่ยมไม่ได้บ้าง
ญาติ มาเยี่ยมไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เพราะว่ากลัวโควิดบ้าง
อืม นะกลัวติดเชื้อในในเรือนจำ
ประเด็นเกี่ยว อ่าใช่ ทีนี้คือประเด็นมันก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไง เพราะว่ามันมีการพูดหลายกระแส
อ่า
วันนี้เราเลยจำเป็นจะต้องเรียนเชิญตัวจริงเสียงจริงมา
ใช่ค่ะ
อธิบายแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ อยู่ในสายของเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะคะ
สวัสดีค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอยู่กับเรา รายการ The Agenda Today มองข่าวเล่าเรื่องค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณอรัญญาและคุณสุพรทิพย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอถะ
ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ The Agenda Today
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะครับ ซึ่งซึ่งได้ดำเนินรายการวันนี้เข้าใจว่าเป็นวันแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะขอบพระคุณ
ใช่ค่ะ
โอ้
ค่ะ
แสดงความยินดีอย่างมากเลยครับ ได้ออกรายการผมก็ดีใจด้วยได้ได้เปิดอ่าเป็นเป็น
ประเดิม ประเดิมรายการ
เออ
ประเดิมเลย
วัน
ก็ต้อง
ประเดิมรายการ
แรกค่ะ
ทางทางทีมงานเราก็ต้องขอบพระคุณท่านมากที่ให้เกียรติ
ถือ
ใช่ค่ะ
ทีมงานเราเหมือนกันนะคะ ในการที่มาร่วมสนทนา
พูดคุยชี้แจงนะคะ
พูดคุย
มาตรการในเรือนจำด้วย
ครับครับยินดีมากเลยครับยินดีมากเลยครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่าน เอ่อ เข้าเรื่องเลยก็คือว่าก่อนหน้านี้มีในเรื่องของที่บุรีรัมย์เป็นเรือนจำที่อาจจะพี่น้องชาวเรือนจำก่อจลาจลอย่างหนักเลย
ค่ะ
เพราะว่ามีข้อกังวลว่าอาจจะติดโควิดสิบเก้า หรือว่าญาติจะมาเยี่ยมไม่ได้หรือยังไง ตรงนี้มาตรการป้องกันโควิดสิบเก้า ของเราในเรือนจำเชื่อมั่นได้หรือไม่คะท่าน
มาตรการในการป้องกันโควิดตรงนี้เนี่ยเราต้องบอกว่ามันคงตอบว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมในการป้องกันในเรือนจำต่างๆเนี่ยผมก็ตอบว่าคงคงไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าเราจะทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
แล้วที่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีใครติดนะฮะหรือติด
ค่ะ
อืม
ก็เพียงหนึ่งหรือสองคนเท่าที่ได้ฟังข่าวจากผู้ต้องขังนะครับ
ค่ะ
ตั้ง สามแสนแปดหมื่น คนเนี่ยมีมีน้อยมากที่ติดแต่ก็มี ผู้ต้องขังหรือนักโทษบางคนเนี่ยก็พยายามไปปลุกปั่นเพื่อให้เกิด
อืม
ความวิตกกังวลเมื่อวิตกกังวลแล้วเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เสียหายนั่นก็คือ งบประมาณของทางราชการอย่างเช่นที่บุรีรัมย์เนี่ยเผานะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าทุกคนก็บอกอ้างว่ากลัวกลัว ไอ้ตรงนี้แหละมันจึงเป็นเรื่องของความ วุ่นวายแล้วทำให้เราต้องเสียงบประมาณของประเทศชาติโดยโดยไม่จำเป็นเลยนะ
ไม่จำเป็น ใช่ค่ะ
ครับ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันวันที่มีเหตุการณ์ที่บุรีรัมย์เนี่ยผมยังนึกเลยว่าเอ้ย มันอาจจะมีนักโทษ ถึงขั้นโคม่าหรือเสียชีวิตกำมังเพราะมันใกล้จะมืดแล้วเพราะในปกติแล้วเนี่ย มาตรการของการป้องกันปราบปรามในช่วงของยามยามวิกาลเนี่ยของในเรือนจำเนี่ยเขาต้องใช้มาตรการหนักแต่ก็โชคดีนะครับที่ว่า
ค่ะ
ผู้ต้องขังเขาเขาเปลี่ยนใจนะครับเปลี่ยนใจมายอมรับ ในการพูดคุยเจรจากับ ราชการนะครับทางทหารตำรวจที่เข้าไปช่วยกันตรงนั้นเนี่ยซึ่ง
ค่ะ
ก็ ก็ไม่คาดคิดว่ามันจะจบลงออกมาได้แต่ว่า
อืม
ตอนแรกก็คิดว่าไม่ไหวแน่ไอ้ไอ้มาตรการที่ที่จะต้องจัดการกับสิ่งที่กดดันอย่างหนักตรงนี้นะครับนะฮะแล้วก็ถ้าถามว่ามาตรการวันนี้เนี่ยมั่นใจแค่ไหนว่ามันจะปลอดภัยเราทำได้ดีที่สุดนะฮะในขณะนี้ที่ว่าอย่างเราจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเรื่องของแลบของนิติวิทยาศาสตร์มาให้มา
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแลบที่ตรวจเช็คตรวจเชื้อโรคอะไรต่างๆถ้าเรือนจำไหนเราก็ต้องประกาศออกไปว่า เรือนจำไหนนะที่ที่มี ความไม่มั่นใจหรือว่ามี คนที่เคย สัมผัส
ค่ะ
กับผู้ติดเชื้อเข้าไปใกล้เคียงอะไรตรงนั้นผู้ป่วยเนี่ย
ผู้ป่วยอืม
ค่ะ
เราก็อาจจะ เก็บ เก็บตัวอย่างพวกนี้เอามาเอามาตรวจเชื้อตรวจอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยคือเราต้องทำเสริมเสริมไปมากๆให้เกิดความคล่องตัวมากที่สุดเพราะวันนี้เราต้องบอกว่าเราดูแลคนเนี่ยเกือบ
ค่ะ
สี่แสน คน ซึ่งซึ่งเป็นหน่วยงานที่ เราต้องบอกว่าเราดูแลคนมากที่สุด
ค่ะ
ครับ ไม่ว่าเป็นกระทรวงไหน นะกระทรวงไหนก็ส่วนใหญ่ ก็ต้องบอกว่าคนที่เราเราดูแลเนี่ยมากกว่าทุกกระทรวงนะครับ
ค่ะ
ก็มากกว่า แล้วเราก็ตั้งใจว่าเราจะพยายามไม่ของงบประมาณเพิ่มเติมอย่างแน่นอนเราจะใช้งบของเราที่ทำอยู่หรือมีอยู่ในแต่ละปีเนี่ยดำเนินการไปกับตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ให้ดีที่สุดนะ
ค่ะ
ที่ผมบอกว่าผมว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะคนมันเยอะตั้งสี่แสน
อืม
อืม
คนแต่ว่าเราจะทำให้ดีที่สุดนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นะแล้วก็เป็น เป็นเป็นความตั้งใจของพวกเราทุกคนทั้งกระทรวงแหละว่า
อืม
นะเราเราน่าจะเดินไปได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ในวันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจนะแต่มั่นใจแต่เราบอกว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเราก็ไม่กล้าตอบนะครับเพราะ
ค่ะ เพราะ
ค่ะ
มันเรื่องที่เกิดขึ้นมาใหม่
ค่ะ
แล้วในประเทศเราเนี่ยไอ้โรคระบาดในลักษณะนี้ไม่มี
ค่ะ
อย่างในอดีตนะครับในอดีตที่มันมีโรคระบาด
โรคซา
อย่างเช่น ยกยกยกตัวอย่างอย่างเรื่องซาบัดนกอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือ
อืม
สึนามิ ยิ่ง
อืม
สึนามิเนี่ยถ้ามาเทียบกับโควิดโควิดตรงนี้เนี่ยนะ หมูเลยเพราะสึนามิมาตูมเดียวตายหมดเลยไปเก็บศพ
อื ม <laughs> ใช่ค่ะ ไม่มีทันตั้งตัวเลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ให้เตรียมตัวใช่ไหมคะท่าน
ไอ้มา ไอ้มาไม่รู้อีกสามเดือนมันจะจบหรือเปล่าใช่ไหมงบประมาณหรืออะไรต่างๆความเสียหายมันตามมามากมาย
อืม
ค่ะ
แล้วทีนี้ว่า
เรื่อย
ถ้าถ้ามันตูมเดียวนะครับ เมื่อเหมือนเรือนจำไปตั้งอยู่ชายทะเลมันตูมเดียวมันเกิดตายไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ที่ก็มาเก็บกันอีกไม่เกินเจ็ดวันก็จบใช่ไหม
ๆค่ะ
อืม
ทีนี้ไม่ใช่
อืม
นี่มันสงครามก็มหาภารตะเลยไม่รู้รบกันไปอีกนานเท่าไหร่นะครับ
อืม
ก็ไปบอกว่าจะทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
นะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งซึ่ง
ค่ะ
อืม
มาตรการที่เราคิดมาตรงนี้เนี่ยเราถึงบอกว่ายืนยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วทำและค่อนข้างมั่นใจนะครับในการดำเนินการที่วางมาตรการไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีโครงการหนึ่งที่ท่านทำขึ้นมาในช่วงนี้ในเรือนจำเรื่องของทำเรื่องเล่าข่าว
อ๋อที่ในเรือนจำใช่ไหมคะ
เรื่องเล่าชาวเรือนจำใช่ไหมคะ
เรื่องเล่าชาวเรือนจำอืม
ที่เป็นแนวคิดของท่าน อันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจงานที่คิดว่าท่านคิดว่ามองว่ามันจะช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ความรู้
ให้ความรู้ อ้อ
ให้กับคนในเรือนจำแล้วก็ญาติคนในเรือนจำได้ใช่ไหมคะ
คือคือในในกรณีนะฮะในกรณีที่คุณสรยุทธเข้ามาช่วย
ใช่ค่ะ
ทำทำในเรื่องของการ ให้ความรู้ ทางวิชาการต่างๆกับผู้ต้องขัง
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ที่ดีและจำเป็นที่ผู้ต้องขัง
ที่จะต้องรู้ อืม
ควรควรจะต้องรู้นะครับไม่ใช่รู้ไปหมดแต่รู้ควรจะต้องรู้
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราต้องบอกว่าถ้าไม่มีรายการที่เกิดขึ้นที่บุรีรัมย์เนี่ยในรายการลักษณะที่เขาพูดว่าแหกคุกหรือจราจร
อา
ค่ะ
ก่อก่อจราการจราจราจรตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย เราก็คงไม่เอาเรื่องของเอ่อเรื่องเล่าเอ่อเรื่องเล่า
ชาวเรือนจำ
ชาวเรือนจำเนี่ย
มาใช่ไหมคะ
ที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของ โควิด
โควิด สิบเก้า
ตรงนี้เข้าไปเผยแพร่หรือไป
อืม
ทำความเข้าใจกับนักโทษเรายังไม่เอาไปหรอกครับเพราะว่า
อืม
แต่มันมีความจำเป็นแล้วเราดูแล้วเนี่ยคนที่จะไปเล่าเรื่องต่างๆ
ที่ฟังเข้าใจง่ายใช่ไหมคะท่านอืม
หรือไปช่วยให้ความรู้และให้คนเข้าใจง่ายที่อยู่ในเรือนจำตรงนี้นะต้องต้องถือว่า
อืม
ทางฝ่ายภาคราชการเนี่ยโชคดีนะครับโชคดีที่ที่มีบุคลากรในลักษณะนี้เข้าไป
อ
นะแล้วไม่ใช่คุณ
ืม
สรยุทธคนเดียวหรอกเราก็เชิญ
คนเดียว
ค่ะ
เชิญเชิญเชิญมานะทำงานเป็นกลุ่มตอนนี้ผมผมก็เรียนกับท่านอธิบดีว่ามีคนอื่นอีก
อ่า
หรือไม่อย่างไรเนี่ยให้ให้มาช่วยกันคิดให้มาช่วยกันทำนะครับนะครับตรงนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณสรยุทธได้สิทธิพิเศษเหนือคนอื่น อย่างที่อาจจะมีข้อวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมคะท่าน ก็มีอีกหลายกลุ่มที่เป็นนักดนตรีหรือว่าช่างฝีมือหรืออะไรต่างๆ ที่อาจจะสามารถให้ความรู้กันได้
อ๋อครับครับ ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับเพื่อความเข้าใจ ขนาดผู้ใช้แรงงาน
ค่ะ
ค่ะ
ใน ใน เรือนจำนะครับ
ค่ะ
ยังมีโอกาสที่ออกมาทำงานด้านนอก
อืม
นะมาออกมาทำงานด้านนอกทำงานได้เงิน หรือในบางคนก็
สาธารณประโยชน์นะคะ
ทำงานแบบสาธารณประโยชน์ได้
ใช่ค่ะ
วันลดโทษนะครับ ออกมาทำหนึ่งวันได้ลดหนึ่งวันเออซึ่งซึ่งลักษณะนี้ทุกคนมีสิทธิ์หมดนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่พอดี ในกรณีของคุณสรยุทธหรือนักดนตรีที่มีอยู่เนี่ย เขา เก่งอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
กับเหตุการณ์ที่เราต้องการอยากจะใช้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโควิดเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันก็มาพอดีนะครับเขาถือบอกว่าเออเราโชคดีที่ได้ใช้พวก
ค่ะ
พวกเขาเหล่านั้น แล้วเขาก็อาจจะโชคดีที่จะได้วัน
อืม
ลดโทษ
ได้ทำความดีเพื่อลดโทษ
อะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย
อืม
ซึ่ง
ได้ด้วย อืม
ซึ่งมันมีกฎกติกาเขาทำอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเขาทำอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนแล้วยิ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความมั่นคง
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับมันมันคงมันมันคงดูยังไงก็ดูอย่างบุรีรัมย์นี่ครับ
ใช่ค่ะ
มันลื้อ
มีความตื่นตระหนกตื่น
ผมว่า
อืม
ตูมจนแตกตื่น
อืม
ทำเรื่องที่
บุรีรัมย์เป็นร้อยล้าน
โอ้
บุรีรัมย์เนี่ยถ้า ทำใหม่สร้างใหม่เนี่ยเป็นร้อยล้านผมผมดูแล้วเนี่ยแต่ผมก็ยัง
งบประมาณแผ่นดิน
ยังไม่อยากจะสร้างอะอยากจะเก็บไว้กันนะให้เป็นที่ระลึกนะครับ
<chuckles>
เรื่องโควิดจบแล้วค่อยว่ากันตรงเนี้ยผม
อืม
ค่ะ
ผมอยากจะทิ้งไว้อย่างนั้นนะเพราะว่าเนี่ยเป็นเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ให้ให้รู้กันเข้าไว้ว่าเนี่ยเรื่องของผู้ต้องขังนะเผลอ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ ก็พยายามปลุกปั่นนะครับ
อืม
พยายามปลุกปั่นที่ ทำให้ราชการเสียหายเสียเงินเสียทองมากมายนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าง อย่างนักโทษบางคน ออกมาทำงานด้านนอก ก็ก็ได้ค่าแรงขั้นต่
ค่ะ
อื
ำสามร้อยบาท
ม
ใช่ไหมเอามองง่ายๆขนาดใช้แรงงานยังได้สิทธิประโยชน์
อืมค่ะ
พิเศษเลยแต่นี้ถ้าเป็นคนสอนยุทธเนี่ยก็พูดได้อย่างนี้แล้วเนี่ยผมก็มองว่าเขาไม่ได้ สิทธิพิเศษอะไรตัวนี้ถ้าเขามาทำวันลดวันนึงผมก็ว่าโอ้มันก็
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องเรื่องเล็กน้อยเลยสำหรับราชการที่จะต้องให้เขาครับ
ค่ะ ก็คือจริงๆเราก็อยากให้เขาใช้จุดแข็ง
ค่ะ ศักยภาพเนาะ ความสามารถใช่
ที่เขามีเนาะมาร่วมด้วยช่วยกันนำพาให้มันรอดไปด้วยกันให้ความรู้ที่มันเป็นข้อเท็จจริง
ค่ะ
ก็จึงได้เกิดรายการนี้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ใช่
ค่ะ
ทุกคนทุกคนมีสิทธิ์ นะครับมีคนมีสิทธิ์ได้สิทธิ์ตรงนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่า
ค่ะ ค่ะ
มีความสามารถ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งผู้ใช้แรงงานธรรมดาเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังได้สามร้อยอ่ะวันหนึ่งอ่ะ
อืม
อื
ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ม
ก็คือท่านรัฐมนตรีเองก็นั่งมองดูว่าใครมีศักยภาพอะไรหยิบคนนี้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติแผ่นดินเรานะคะ
ครับ
แล้วก็ชาวเรือนจำพี่น้องชาวเรือนจำก็จะได้ประโยชน์
ครับ
รวมถึงคนที่มาออกมาทำประโยชน์เนี่ยก็ได้ลดโทษด้วย
อืม
ใช่ครับ
เป็นสิ่งที่ดีสองต่อสามต่อเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะท่านท่านมีโปรเจกต์ดีๆอีกแน่นอนเลยใช่ไหมคะหลังจากเรื่องเล่าชาวเรือนจำแล้วจะมีอีกแน่นอน
เช่นเช่นเอ่อเอาเอาเอาประเด็นไหนอ่ะผมผมก็คิดเป็นเป็นแพ็กเกจเลยอย่างอย่าง
<chuckles>
ค่ะ
ผู้ต้องขังเนี่ยนะฮะถ้าเราหาอุตสาหกรรมเข้าไปทำในเรือนจำให้เขาได้แบ่งพื้นที่สัก
ค่ะ อืม
นิดนึงเรือนจำมีพื้นที่สามสิบไร่ก็แบ่งมาสักสองไร่เนี่ยทำทำเป็นอุตสาหกรรม
ค่ะ อุตสาหกรรมอ๋อ
ค่ะ
นะครับในเรื่องของเอ่อความสามารถชำนิชำนาญเรื่องงานฝีมืออะไรเขาก็มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วใช่ค่ะ
แต่ผมจะให้ทำเป็นอุตสาหกรรมขายออกมาเป็นแมสอะไรต่างๆนี่ผมก็คิดอยู่ผมยังหา marketing ไม่ได้ marketing
อ๋อ ยินดีค่ะ โอ้โฮเดี๋ยวจะช่วยทำนะคะ <chuckles>
ที่จะช่วยขาย ก็จะได้เงินเข้ามาเป็นกองกลางของของเรือนจำคืออย่างได้มาสามร้อยเนี่ยก็ต้องแบ่งแบ่งให้อ่าให้ให้เรือนจำส่วนหนึ่งนักโทษก็ได้ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ อืม
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเนี่ยมันมันมันแบ่งแบ่งเป็นลักษณะนั้นเนี่ยคือคือถ้าเรามีผู้ต้องขังเยอะตั้งเกือบสี่แสนคนเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราไม่ให้เขาทำงานเลยน่ะเรามีแต่รายจ่ายผู้ต้อง
ค่ะ
อืม
ขังคนหนึ่งมีรายจ่ายเท่าไหร่รู้ไหมครับปีหนึ่งเนี่ยถ้าผู้ชาย
เท่าไรคะ
เท่าไรคะ
อ่ะ ผู้ชายก็ประมาณสองหมื่นหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ
ต่อคนเหรอคะท่าน
ผู้หญิง ต่อคนต่อปี
ต่อคน
อืม
ต่อปีอืม
ผู้หญิงสองหมื่นหนึ่งเศษเพราะมีเครื่องใช้ไม้สอยที่เป็นของผู้หญิงที่เพิ่ม
ค่ะ
อืม
เติมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็มันก็เป็นงั้นทีนี้ภาครัฐจะต้องเป็นคนจ่ายลองคิดดูนะถ้ามีสี่แสนคนคนปีหนึ่งสองหมื่นจะเป็นเงินเท่าไหร่
อืมก็ค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ
อืม
อ่าเจ็ดแปดเอ่อเจ็ดแปดพัน
หลายล้านอะ
หลายร้อยล้าน
ล้านอ่ะ
ใช่ค่ะ เป็นพัน
อืมเป็นลันพันล้านจริง
หลักพันล้านใช่ค่ะท่านอืม
ใช่ครับเนี่ยมัน <laughs> มันสูงมากเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
แปดพันล้านปีหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่
เอาล่ะ
ส่วนตัวแต่ละคนใช่ไหมคะ
ที่
ที่เราต้องดูแล
ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะก็ถือว่าในการบริหารก็คงจะต้องบริหารงบประมาณให้คุ้มค่าที่สุดแล้วก็ได้ประโยชน์มากที่สุดด้วยใช่ไหมคะท่านรัฐมนตรี
มันต้องเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวก็ต้องของงบกลางงบกลางรัฐบาลก็ต้องมาเสียเวลาเสียเงินให้กับเอ่อ
อีก <chuckles> ค่ะ
ราชทัณฑ์เข้าไปอีกมันก็ไม่ควรเป็นอย่างนั้นผมคิดว่า
อื ม
เงินงบประมาณที่ได้มาแต่ละปีนี่ไม่ควรจะไปขอเพิ่ม
แล้วเดี๋ยวจะมีการตัดทุกกระทรวงด้วยใช่ไหมคะที่จะบริจาคเพื่อที่จะช่วยในงานต่อต้านโควิด
นะครับ
สิบเก้า นี้อีก
พรุ่งนี้มีประชุมคณะรัฐมนตรี
<laughs> ใช่ไหมคะติดตามเลย
ไม่
รอรอติดตามใช่ไหมคะพรุ่งนี้
นะคะ
ครับในรายละเอียด
อื ม
ในรายละเอียดก็จะต้องว่ากันพรุ่งนี้เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยก็ในในในช่วงแรกนะครับช่วงแรกเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเราเรา
ได้ค่ะ
พิจารณากฎหมายน่ะวาระแรก
ค่ะ อืมหลักการ
เหมือนวาระแรกหลักการอะไรต่างๆครับครับครับ
เห็นเห็นชอบหลักการก่อน ค่ะ
แต่ว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่จะลง ในลักษณะของการ มีมติแล้วนะครับว่ารัฐบาล ตอนสุดท้ายของพรุ่งนี้เป็นยังไงแต่ว่าวันนี้ผมก็ดูแล้ว ประเทศไทยเราเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
มากๆเพราะมีผู้ติด
ใช่ค่ะสถิติดีขึ้นค่ะท่าน
ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบค่ะ
อืม
ประมาณห้าสิบคนเศษตรงนี้เนี่ย ก็เขาคิดว่าถ้าถ้ามีห้าสิบ
ก็หวังว่าจะลดลงอีกนะคะ
มันก็จะ เออเราก็อยากเห็น
อา
ทุกคนนะหวัง
สี่สิบสามสิบยี่สิบ
ใช่ค่ะ
ลดลดหลั่น
ลดลงไป
จะเป็นศูนย์นะคะท่านหวังจะเป็นศูนย์
ลงไป
ค่ะ
<laughs>
เอาละค่ะ พอสมควรนะคะ สำหรับการพูดคุยในเรื่องของโปรเจกต์ดีๆ ของชาวเรือนจำกระทรวงยุติธรรมของท่านส- สมศักดิ์เทพสุทินของเรานะคะ ต้องขอขอบพระคุณที่มาเปิดเดิมในรายการของ The Agenda Today ของเรานะคะ วันนี้ค่ะท่าน
ต้อง
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณ
สวัสดีค่
สวัสดี
อรัญญาและก็คุณ
ะ
คุณ
สุภาพิทิพย์
สุพรทิพย์ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มากค่ะค่ะท่าน
ขอบคุณมากครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ